เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN.
16 นาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉันอัชราจ้อยจ่าจากสำนักข่าว INN ค่ะ ตัวแทนราษฎรนะคะหารือถึงแนวทางการแก้ไขรัฐธรรมนูญภายในอาคารรัฐสภาค่ะด้านสิระโดนมวลชนโห่ไล่ขว้างปาสิ่งของใส่ ภายหลังกลุ่มราษฎรยื่นหนังสือเปิดผนึกเรียกร้องให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับกับตัวแทนรัฐบาลและฝ่ายค้านแล้วนะคะแกนนำคนสำคัญอาทินายจตุพัฒน์บุญพัฒน์รักษาหรือไผ่ดาวดินนายภริชชิวารักษ์หรือเพนกวินนางสาวปนัสยาสิทธิจิระวัฒนกุลหรือรุ้งได้เจรจาขอเข้าไปพูดคุยหารือถึงแนวทางการแก้ไขรัฐธรรมนูญภายในอาคารรัฐสภาค่ะ ทั้งนี้ในระหว่างที่แกนนำผู้ชุมนุมยื่นหนังสือข้อเรียกร้องการแก้ไขรัฐธรรมนูญผ่านตัวแทนฝ่ายค้านนายสิระเจนจาคะสสพรรคพลังประชารัฐพร้อมด้วยนางอมรัตน์โชคปมิตต์กุลสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลได้มีการมาพูดคุยกับมวลชนด้านข้างเวทีก่อนที่จะช่วยอุดหนุนแม่ค้าขายน้ำหวานนะคะเพื่อที่จะแจกจ่ายให้กับมวลชนทำให้มวลชนบางส่วนปรบมือส่งเสียงชื่นชมในขณะที่บางส่วนตะโกนแซวนายสิระค่ะ และเมื่อนายสิระขึ้นไปเป็นตัวแทนรับหนังสือบนเวทีนะคะมวลชนได้ตะโกนโห่ร้องส่งเสียงไล่พร้อมกับชูมือสัญลักษณ์3นิ้วและในระหว่างที่นายสิระจะเดินกลับเข้าในอาคารรัฐสภานะคะมีมวลชนพยายามจะโห่ร้องขับไล่และเดินตามวิ่งตามก่อนที่จะขว้างปาสิ่งของใส่นายสิระด้วยค่ะ ขณะที่กลุ่มประชาชนคนไทยนะคะถึงแยกนางเลิ้งเจรจากับเจ้าหน้าที่แต่ยังไม่เป็นผลค่ะยืนยันจะเดินหน้าต่อไปยังแยกพาณิชการเพื่อปักหลักและทำกิจกรรมทางการเมือง ภายหลังที่กลุ่มประชาชนคนไทยเดินทางมาถึงบริเวณแยกนางเลิ้งนะคะมีตำรวจชุดควบคุมฝูงชนค่ะนำแผงเหล็กนะคะมากั้นสกัดกลุ่มผู้ชุมนุมอีกครั้งที่แยกนางเลิ้งและได้มีการเจรจากันอีกครั้งโดยพลตำรวจตรีสหรัฐศักดิ์ศิลปชัยรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพร้อมด้วยพลตำรวจตรีปราศัยจิตตสนธิผู้บังคับการตำรวจนครบาล1ทำหน้าที่เจรจาโดยนายนิติธรล้ำเหลือหรือทนายนกเขานะคะนำมวลชนจำนวนหนึ่งเดินทางมาถึงแยกนางเลิ้งใช้เวลาไม่ถึง10นาทีซึ่งได้มีการเจรจากับทางตำรวจแต่ขณะนี้ยังไม่เป็นผลแม้จะผ่านมาถึง30นาทีแล้วซึ่งผู้ชุมนุมเองยืนยันว่าจะเดินหน้าต่อไปยังแยกพาณิชการเพื่อปักหลักและทำกิจกรรมทางการเมืองโดยสงบและสันติวิธีปราศจากอาวุธและจะขอปักหลักค้างคืนเพื่อทวงคำสัญญา สำหรับประเด็นที่ออกมาเคลื่อนไหวนั้นเกิดจากการบริหารงานที่ล้มเหลวของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีผ่านตัวชี้วัดใน 7 ปีของการเข้ามาบริหารประเทศ เช่นตัวชี้วัดด้านเศรษฐกิจ เพราะจากการแถลงของรัฐบาลเองที่ประเทศมี GDP ที่ลดลง แสดงให้เห็นว่าประเทศอยู่ในสภาวะขาดทุน เศรษฐกิจฝืดเคือง โดยไม่เห็นทิศทางฟื้นฟูเศรษฐกิจนอกจากนี้การแก้ปัญหาการบริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ไม่มีประสิทธิภาพ และไม่คำนึงถึงปัญหาเศรษฐกิจ ปิดท้ายกันที่พลตำรวจเอกสุชาตินะคะรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะบินด่วนสอบ หนุ่มคลั่ง2ศพ ยิง2ศพด้วยตัวเองที่จังหวัดระนองค่ะ พลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะมีการบินด่วนลงพื้นที่สภ.ปากน้ำจังหวัดระนองเข้าสอบปากคำนายกวินอายุ 23 ปีผู้ต้องหากราดยิงประชาชนเสียชีวิต2ศพโดยจุดแรกภายในบริเวณร้านสะดวกซื้อเซเว่นอีเลฟเว่นซอยลาดพร้าว 25 พื้นที่สน.พหลโยธินนะคะต่อมาได้บุกเข้าไปกราดยิงในโรงพยาบาลสนามสถาบันบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดแห่งชาติบรมราชชนนีตำบลประชาธิปัตย์อำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาค่ะก่อนที่จะขับรถยนต์กระบะหลบหนีมาที่บ้านญาติที่จังหวัดระนองโดยหลังเกิดเหตุนะคะพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องบินด่วนไปยังจุดเกิดเหตุพร้อมกับตรึงกำลังล้อมบ้านโดยพลตำรวจโทกิตติรัตน์พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 8 นะคะเป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์จนผู้ต้องหาได้ขอเข้ามอบตัวในเวลาต่อมาค่ะ ทางนี้ทางเจ้าหน้าที่ได้ตรวจยึดอาวุธปืน Sig Sauer ตราโล่และปืนลูกโม่ของกลางในคดีจำนวน2กระบอกค่ะพร้อมกับเครื่องกระสุนปืนมีหมายจับศาลอาญาผู้ต้องหานายกวินซึ่งต้องหาว่ากระทำความผิดฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและพาอาวุธปืนติดตัวไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุสมควรค่ะ โดยหลังพลตำรวจเอกสุชาติสอบปากคำเสร็จสิ้นแล้วจะลงบันทึกประจำวันที่จังหวัดระนองนะคะสำหรับการดำเนินคดีที่จังหวัดระนองค่ะจะดำเนินคดีเกี่ยวกับอาวุธปืน ในข้อหาครอบครองอาวุธปืนและหากกระทำความผิดเพิ่มเติมก็จะดำเนินคดีอื่นด้วยนะคะ ทั้งนี้ในการตรวจพบอาวุธปืน Sig Sauer นะคะเป็นปืนตราโล่ซึ่งเป็นของตำรวจค่ะไม่ทราบว่าผู้ก่อเหตุได้มาอย่างไรเมื่อสอบเสร็จจะนำตัวเข้ามาในพื้นที่กรุงเทพที่สน.พหลโยธินก่อนประสานงานให้เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีมาอายัดตัวต่อไปค่ะ จบการเสนอข่าว 16:05 น.ค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN.